สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจีบหนุ่มกับออริกะค่ะ นี่เป็นรายการใหม่ของพวกเรานะคะ โดยเราจะรวบรวมวิธีจีบหนุ่มจากทางบ้านที่ใส่แฮชแท็กจีบหนุ่ม เรามาลองดูกันค่ะว่าจะใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผล EP แรกวันนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ จะมีหนุ่มๆแบบไหนให้จีบบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วิธีแรกจากคุณเปมิกาค่ะ เขาบอกว่าแกล้งทำมือถือหายแล้วไปยืมโทรศัพท์เขามากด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 โทรเข้าหาเบอร์เราค่ะ ไปลองดูกันว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลไปโทรศัพท์เขาหายอ่ะพี่คะขอโทษค่ะ ยืมโทรศัพท์กดโทรออกหน่อยได้ไหมคะ พอดีมือถือหาไม่เจออะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
หายอยู่ไหนครับเนี่ย
อ่ะ โอ๊ย ขอบคุณค่ะพี่
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ใจดีจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ พี่คะ โทษทีค่ะ ขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ หาโทรศัพท์ไม่เจอค่ะ
โทรศัพท์แบตหมดอะ
ไม่เป็นไรค่ะ โทษนะคะขอยืมมือถือโทรหน่อยค่ะหามือถือไม่เจอค่ะ
จะไปวงเวียนใหญ่แยกบางยี่เรือบางพุทธนบางขุนศรี สายใต้เก่าสายใต้ใหม่
ไหนวะ
บางก็ให้แจ้ง
โอ้ยเจอแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับวิธีแกล้งทำมือถือหายแล้วไปขอยืมมือถือเขามาใช้ได้ผลมากๆเลยค่ะคุณเปมิกา ไปดูวิธีต่อไปกันค่ะ วิธีนี้คุณอปอบอกมาค่ะ ว่าให้แกล้งไปสะดุดล้มใส่เขาแล้วค่อยขอเบอร์ยากเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวไปลองดูค่ะไป อุ้ย ขอเบอร์หน่อยค่ะ
ผมมีแฟนแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะ มีแฟนแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ไหวนะคะวิธีนี้เปลืองตัวมากแกล้งทำไปล้มแล้วขอเบอร์เขานอกจากไม่ได้เบอร์แล้วยังอายอีกอ่ะไม่ไหวนะคะคุณโอปอไปคิดมาใหม่นะ วิธีจีบหนุ่มต่อไปมาจากคุณนารีรัตน์ค่ะเขาบอกว่าให้ไปหาคนที่นั่งอยู่แล้วก็อี้ข้างๆว่างอ่ะลองถามเขาดูว่าตรงนี้ว่างไหมคะ ถ้าว่างอ่ะเราก็ว่างเหมือนกัน ว่างปะ เธอว่างเปล่าว่างไหมว่างปะ
ป้ายซอยป้ายอะไรป่ะ
โทษค่ะตรงนี้นั่งได้ไหมคะว่างปะคะ
ได้ครับได้
ตรงนี้ก็ว่างนะคะ ขอเบอร์ได้ไหม
มีแฟนครับมีแฟนแล้วครับ
อ๋อ
นะ
ค่ะ โทษนะคะตรงนี้ว่างปะคะ ตรงนี้ก็ว่างนะคะ ขอเบอร์ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ขอเบอร์ได้ไหมคะ
มาจากไหน มาจากไหน
มาจีบค่ะ
เฮ้ย
ขอเบอร์ได้ไหม
รู้จักกันบ้าง
<laughs> ก็จะได้รู้จักกันไงคะ ได้ไหมเอ่ย
นะครับ 087 025
วิธีของคุณนารีรัตน์ค่ะ ให้ไปถามหนุ่มๆว่าที่ตรงนี้ว่างไหม หัวใจเราก็ว่างเหมือนกัน วิธีนี้ได้ผลค่ะ น่ารักใสๆ วิธีต่อไปจากคุณวันใหม่ค่ะ เขาบอกว่าให้เดินไปถามหนุ่มๆว่าวันนี้ร้อนหรือเปล่า ถ้าร้อนอ่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นพัดลมให้วงเล็บแฟน มีใครอยากได้พัดลมไหมคะ ไปหาพัดลมเนาะ วันนี้ร้อนจังเลยนะคะ ร้อนเนาะวันนี้ อยากได้พัดลมไหมคะ เดี๋ยวเป็นแฟนให้ ขอเบอร์หน่อยได้ไหมอะ ขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะ วันนี้ร้อนจังเลยนะคะ อยากได้พัดลมไหมอะ
ไม่ครับ
ไม่อยากได้แฟนเหรอคะ ขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะ
มีแฟน
มีแฟนอยู่แล้วเหรอไม่เป็นไรค่ะ วิธีของคุณวันใหม่ค่ะ อากาศร้อน ถามผู้ชายว่าอยากได้พัดลมไหม เดี๋ยวเราเป็นแฟนให้ วิธีนี้ได้ผลค่ะ สุดยอดเลยค่ะคุณวันใหม่ วิธีต่อไปจากคุณสุดารัตน์ค่ะ เขาบอกว่าให้เข้าไปถามเวลาว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว พอเขาบอกเวลาเรามา เราก็บอกว่า อุ๊ย หมอดูบอกว่าเวลานี้จะเจอเนื้อคู่พอดี โทษนะคะ กี่โมงแล้วอะคะ
3:30แล้วครับ
บ่าย 3:30เหรอคะ มีหมอดูทักมาว่าตอนบ่าย 3:30จะเจอเนื้อคู่ ขอเบอร์ได้ไหมคะ
ไม่ได้
มีแฟนแล้วเหรอ โทษนะคะ กี่โมงแล้วอะคะ
3:30
3:30โอ้ยหมอดูเขาทักว่าจะเจอเนื้อคู่ตอนบ่าย 3:30พอดีเลย ขอเบอร์หน่อยได้ไหมคะ
ใช่
ขอเบอร์หน่อย อยากรู้จักอะค่ะ
ใช่เหรอ เรารู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่รู้จักก็เลยอยากรู้จักอะ
อำหรือเปล่า อำผมมาเนี่ย
เอาอะไรล่ะคะ อันเนี้ยเบอร์จริงๆ
จริงเหรอ มีอะไรกล้องเกิ้งอะไรซ่อนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เอ้ายังไม่ขึ้นเลย
กลัวเปลืองตังค์
โอ้ยรับยังได้เลย ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
วิธีจีบหนุ่มจากคุณสุดารัตน์บอกว่าให้ไปถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว พอเขาตอบมา ก็บอกว่าหมอดูทักว่าจะเจอเนื้อคู่พอดีเลย วิธีนี้ได้ผลค่ะ หมอดูเขาแม่นจริงๆนะ เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการจีบหนุ่มที่เรานำมาใช้ในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ นี่จิ้มตรงนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีจีบหนุ่มมาแนะนำพวกเราสามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่ด้านล่าง และพิมพ์ #จีบหนุ่ม เดี๋ยวเราจะลองใช้กันดูค่ะ ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผล เดี๋ยววันนี้ออขอลาไปจีบหนุ่มๆต่อก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอน ชวนติดตามด้วย